สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ มู่เฉินตะลึงงัน ตอนแรกเขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ภรรยาของเขาบอก แต่เมื่อผ่านไปไม่กี่วินาที ชิ้นส่วนปริศนาก็เริ่มมารวมกัน ไม่น่าแปลกใจที่เจ้าเลือกข้า เจ้าเหมาะกับชีวิตอิสระสบายๆมากกว่าแน่นอน เจ้าจะไม่สามารถอุทิศชีวิตของเจ้าให้กับชีวิตช่างตีเหล็กที่เจิ้นหัวทำ เจ้าขาดการติดต่อจากผู้คนจำนวนมาก เมื่อเราย้ายไปที่เมืองทะเลตะวันออกด้วย บางคนถึงกับคิดว่าเจ้าตายไปแล้ว หยวนเป่าเอ๋อยิ้มพูดขึ้นว่า ข้าชอบชีวิตเรียบง่ายแบบนี้ ตราบใดที่ข้ามีท่านและเสี่ยวซือ ก็เพียงพอแล้ว เมื่อเจิ้นหัวกลับไปที่ห้องอาหารส่วนตัวของเขาสีหน้าของเขาก็กลับมาเป็นปกติแล้ว ถังอูหลินลุกขึ้นยืนตรงจากที่นั่ง เมื่อได้ยินเสียงเปิดประตู ท่านอาจารย์ลุง เขากล่าว เจิ้นหัวโบกมือให้เขานั่งลง กินข้าวเสร็จแล้วเหรอ ใช่ ข้ากินแล้ว เอาละดีมาก เจิ้นหัวกล่าว ข้าเพิ่งโทรไปบอกอาจารย์ของเจ้าว่าเจ้ามา เขาบอกให้ข้าดูแลเจ้าอย่างดี ข้ายังหาคู่ต่อสู้ให้เจ้าด้วย พวกเขาจะรอเจ้าอยู่ในพื้นที่รับของสมาคมช่างตีเหล็ก ข้าจะบันทึกการแข่งขัน เพื่อให้เจ้าใช้เป็นหลักฐาน ขอบคุณท่านอาจารย์ลุง ถังอูหลินกล่าว หลังจากกินข้าวแสงจันทร์และเอ็นมังกรแล้ว เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาพองโตด้วยความอบอุ่น แก่นแท้ของเลือดไหลเวียนอยู่ภายในตัวของเขา และจิตใจของเขาก็เฉียบแหลมราวกับใบมีด เขาอยู่ในสภาพสูงสุด ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้า เจ้าเป็นศิษย์ของน้องชายข้าดังนั้น นี่เป็นเรื่องปกติ เจ้าเป็นนักเรียนที่โรงเรียนซือไรเคอร์ ที่มีวงแหวนวิญญาณ3วงใช่ไหม เจ้ามีแผนสำหรับอนาคตหรือไม่ เจิ้นหัวถาม ถังหลินตอบโดยไม่ข้ามจังหวะพูดขึ้นว่า ข้าต้องการเป็นวิญญาจารย์เกาะต่อสู้ เจิ้นหัวยิ้มออกมาพูดขึ้นว่า ช่างมีความทะเยอทะยานเจ้ารู้ไหม ข้าหลอมโลหะส่วนใหญ่ที่ใช้ทำเกาะต่อสู้ ที่โรงเรียนซือไรเคอร์ครั้งหน้าที่ข้าไป ข้าจะพยายามหาเจ้าให้เจอ และให้คำแนะนำอะไรแก่เจ้าบ้าง ตกลงได้โปรด นั่นจะยอดเยี่ยมมาก ถังหลินแทบจะควบคุมตัวเองด้วยความตื่นเต้นไม่ได้ เมื่อช่างตีเหล็กขั้นเทพตกลงที่จะให้คำแนะนำแก่เขา มันตัดสินแล้วให้เบอร์ของเจ้ามาแล้วข้าจะโทรหาเจ้าครั้งหน้าที่ข้าอยู่ในเมืองเจิ้นหัวเป็นคนมีความมุ่งมั่นที่จะไปถึงจุดสูงสุดในสนามของเขามีการโทรหามู่เฉินมากกว่าที่จะเป็นช่องทางในการระบายความหงุดหงิดของเขาอันที่จริงภายใต้การดูแลส่วนตัวของเขาเองเขายังบอกมู่เฉินว่าไม่มีประโยชน์ในการซ่อนถังโอหลินอีกต่อไป มู่เฉินอาจจะสอนการหลอมวิญญาณของถังโอหลินได้แต่การสอนเขาถึงวิธีการหลอมขั้นเทพก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นคือสิ่งที่เจิ้นหัวเข้ามาเมื่อถึงเวลานั้นถังโอหลินสิ่งต่างๆจะง่ายขึ้นมากภายใต้สายตาของช่างตีเหล็กขั้นเทพ ดังนั้นแผนปัจจุบันของเจิ้นหัว คือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับถังโอเหรนซึ่งเขาค่อนข้างชอบถังโอเหรนอาจจะโลภแต่ความโลภเป็นแรงจูงใจที่ดีสำหรับช่างตีเหล็กตราบใดที่ถังโอเหรนทำงานเป็นช่างตีเหล็กเขาก็จะร่ำรวยในภายหลัง ในขณะนั้นเองประตูห้องครัวก็เปิดออกเชฟกำลังถือจานชามขณะที่เขาเดินผ่านประตูเข้าไป ขณะที่เชฟจะไปถึงโต๊ะอาหารถังเหรียญได้กลิ่นหอมยั่วยวนจากจานดวงตาของเขาเบิกกว้างน้ำลายไหลทันทีราวกับว่าคลื่นแห่งความอร่อยได้โจมตีจมูกของเขากลิ่นหอมอันแรงกล้าบุกแก่นแท้โลหิตของเขาให้ตื่นขึ้นมากกว่าอาหารจานก่อนมันคืออาหารอะไรจานมีเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งเมตรกุ้งขนาดมหึมา6ตัว วางอยู่บนผิวของมัน มันอวบอ้วนและหัวก็ใหญ่พอๆกันเปลือกของกุ้งถูกปอกออกแล้วเผยให้เห็นเนื้อมันวาวสีแดงเข้มไม่มีเครื่องปรุงรสหรือซอสเพื่อเพิ่มกลิ่นของมันหอมเย้ายวนมาจากกุ้งเหล่านี้ โอกาสพิเศษอะไรเอากุ้งทับทิมมาทำไมปกติไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเจิ้นหัวอุทานพ่อครัวพ่นลมหายใจพูดขึ้นว่าจิตใจของเจ้าอยู่ที่อื่นเสมอดังนั้นเจ้าจะซาบซึ้งกับอาหารอันโอชะที่แท้จริงได้อย่างไร เด็กคนนี้มีท้องค่อนข้างมากและเขารักอาหารของข้าจากก้นบึ้งของหัวใจ ข้ากำลังทำอาหารนี้ให้เขาเจ้าโชคดีที่ได้พบเขา ทางเหรนรู้สึกประหลาดใจกับวิธีที่พ่อครัวปฏิบัติต่อเจิ้นหัว แม้จะไม่มีเศษเสี้ยวของพลังวิญญาณที่แผ่ออกมาจากร่างของพ่อครัว พวกเขาก็ให้ภาพลักษณ์ของความเท่าเทียมกัน เจิ้นหัวหัวเราะคิกคักพูดขึ้นว่านับว่าข้าเป็นคนโชคดีแล้วหลานชายตัวน้อยของข้าน่าทึ่งมากแต่เจ้าไม่ประสบความสูญเสียที่นี่ด้วยเหรอในแง่หนึ่งเขาไม่ใช่คนที่เจ้าต้องการหรอกเหรอพ่อครัวยิ้มความชั่วร้ายเต้นอยู่ในดวงตาของเขา คิดว่าข้าบอกไม่ได้เหรอเจ้าหนูกินเถอะเหล่านี้คือกุ้งทับทิมหรือที่เรียกว่ากุ้งโลหิตพวกมันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่อาศัยอยู่ใต้ร่องลึกโลหิต3 กิโลเมตรแก่นแท้ของเลือดของพวกมันคล้ายกับของมนุษย์ข้าว่าเจ้าน่าจะกินได้สัก3ตัวนะ ซึ่งหมายความว่าอีก3ตัว มีความหมายอย่างชัดเจนสำหรับเจิ้นหัว ขอขอบคุณ ถังโอเหรนลุกขึ้นจากที่นั่ง และโค้งคำนับให้กับพ่อครัวเล็กน้อย เขาไม่เคยรู้จักชื่อกุ้งทับทิมมาก่อน แต่เขามั่นใจว่ามันเป็นอาหารอันโอชะอย่างแท้จริง เส้นใยสุดท้ายของความยับยั้งชั่งใจของเขาขาด เขาจับหางกุ้งแล้วจิ้มเข้าปาก เนื้อมีรสหวานและนุ่ม มีกลิ่นผลไม้ลอยอยู่ที่ขอบเมื่อเขากัดฟันเข้าหากัน เพื่อเคี้ยว น้ำอุ่นๆรสอร่อยก็ไหลออกมาจากกุ้งและไหลลงคอ ร่างกายของเขาจมลงไปในสระแห่งความสบาย เขาได้ยินเสียงฉวัดเฉวียนแทรกซึมเข้ามาในจิตใจขณะที่ผิวแดงก่ำ ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วตัวเขา และลวดลายเส้นสีทองของราชามังกรทองก็โผล่ขึ้นมาทั่วร่างกายของเขา แก่นแท้ของเลือดของเขาพุ่งสูงขึ้น โดยปราศจากการควบคุมสติ มันไหลย้อนกลับตามเส้นทางที่กำหนดโดยมังกรกระแทกสวรรค์ เมื่อเห็นผิวสีทองของถังโอเหรนและแก่นแท้โลหิตอันบ้าคลั่งเจิ้นหัว และพ่อครัวก็ชะงักงัน เมื่อวงแหวนวิญญาณสีทองปรากฏ กามของพ่อครัวก็ลดลงในที่สุด ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ถังโอเหรน สูดหายใจเข้าลึกๆถังโอเหรนมองเข้าไปข้างในตัวเอง เพื่อตรวจสอบร่างกายของเขา เขาประหลาดใจที่พบว่าแก่นแท้ของเลือดของเขาโจมตีผนึกที่สี่ของราชามังกรทองคลื่นของแก่นแท้โลหิตพุ่งชนกับผนึก สวมมันลงทีละน้อย และผนึกก็เปล่งประกายเจิดจ้าในแต่ละครั้ง ด้วยความกังวลเกี่ยวกับที่เกิดเหตุ เจิ้นหัวมองพ่อครัวด้วยความสงสัยพูดขึ้นว่า เขาย่อยมันทันทีงั้นเหรอ ปกติจะใช้เวลาทั้งปีในการย่อยกุ้งทับทิมไม่ใช่หรือ พ่อครัวยักไหล่ข้าไม่รู้ ท่านเป็นคนพาสัตว์ประหลาดตัวน้อยมาที่นี่ เจิ้นหัวยิ้มพูดขึ้นว่า ใช่ เขาเป็นสัตว์ประหลาดตัวน้อยจริงๆ เขามาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ เมื่อพ่อครัวได้ยินข้อเท็จจริงนั้น ก็มีแสงวาบเข้ามาในดวงตาของเขา แก้มของเขาเริ่มกระตุกพูดขึ้นว่า ถ้าข้ารู้ก่อนหน้านี้ ข้าจะไม่เลี้ยงกุ้งให้เขา แต่ร่างกายของเขาช่างน่าสนใจจริงๆ เจ้าไม่ผิดที่จะบอกว่าข้าต้องการเขาจริงๆ แก่นแท้โลหิตของถังโอเหรนเป็นเวลา10 กว่านาที ยังคงฟองสบู่ในตัวเขาก่อนที่จะค่อยๆทรุดตัวลง ในท้ายที่สุดผนึกยังคงอยู่แต่แก่นแท้ของเลือดที่ร้อนวูบวาบอยู่ภายในตัวเขานั้น ไม่อาจปฏิเสธได้ราวกับว่าทั้งร่างกายของเขาได้รับการขัดเกลา และเขารู้สึกสบายอย่างเต็มที่ พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นเป็นเวลา2 เดือนของการฝึกฝน หลังจากรับประทานอาหารเพียงครู่เดียว ขอบคุณท่านผู้อาวุโส ถังโอเรนกล่าวกับพ่อครัวด้วยความเคารพ เหลือกุ้งเพียง2 ตัวอีก3 ตัว ถูกเจิ้นหัวกินไปแล้ว พ่อครัวส่ายหัว นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเจ้าถ้าเจ้ายอมเป็นศิษย์ของข้า เจ้าจะได้กินอาหารแบบนี้ทุกวัน และเจ้าก็ออกจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ มันเป็นการตัดสินใจของเจ้า ถังโอเหรินตกตะลึง อาหารของพ่อครัวทำให้เขาประทับใจ ถ้าเขากินอาหารที่มีคุณภาพเช่นนี้ทุกวัน การฝึกฝนของเขาจะก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด เขาจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับแก่นแท้ของเลือดของเขาสำหรับเปิดก้าวผนึกแรกเช่นกัน และที่กล่าวว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์ด้วย ผู้อาวุโส ขอบคุณสำหรับข้อเสนอของท่าน แต่ข้าเป็นนักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์ ข้ายังคงออกไม่ได้ ถ้าท่านยังยินดีรับข้าเข้าทำงาน หลังจากที่ข้าเรียนจบเมื่อเวลานั้นมาถึง พ่อครัวโบกมือลา เขาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วและกลับไปที่ห้องครัว เมื่อเห็นฉากแปลกๆถังโอเหรนหันไปหาเจิ้นหัวเพื่อขอคำแนะนำ ท่านอาจารย์ลุง ท่านลุงพ่อครัวคนนั้นโกรธหรือ พ่อครัวงั้นเหรอ ฮ่าฮ่า เขาไม่ได้โกรธ เขารู้แค่ว่าเขาไม่มีความหวัง ผู้คนจากโรงเรียนซือไดเคอร์ไม่ใช่คนโง่ พวกเขาจะปล่อยให้พรสวรรค์อย่างเจ้า จบการศึกษาแค่ร้านด้านนอกจริงหรือ เจ้าต้องเข้าไปในร้านด้านในอย่างแน่นอน เขารู้ว่าเขาไม่มีโอกาสดังนั้น จึงไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ต่อที่นี่ กุ้งสองตัวสุดท้ายนี้เป็นของเจ้า ลูก ข้าต้องบอกว่าท้องของเจ้าน่าทึ่งมาก ทางหลินรีบหยิบกุ้งสองตัวที่เหลืออย่างรวดเร็วแล้วโยนเข้าปาก แก่นแท้โลหิตของเขาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง และโจมตีผนึกที่สี่แต่ทว่าร่างกายของเขาสามารถจัดการกับแก่นแท้ของเลือดได้ดีขึ้นดังนั้น การโจมตีบนผนึกจึงไม่รุนแรงเท่ากับครั้งแรก ถึงอย่างนั้นทางโอเรนก็สามารถสัมผัสได้ถึงผนึกที่สี่ที่หย่อนยาน แต่เขาไม่มีแผนจะทำลายผนึกที่สี่ในตอนนั้น แม้จะมีพลังวิญญาณมากพอที่จะทำเช่นนั้น เขาก็ยังต้องคำนึงถึงปริมาณพลังของราชามังกรทอง ที่เขาสามารถดูดซับได้ หลังจากที่ผนึกถูกทำลาย ร่างกายของเขายังไม่พร้อมนอกจากนี้ ยังมีเวลาที่จะค้นหารายการวิญญาณที่ผู้อาวุโสถังบอกเขา เจิ้นหัว รอจนกระทั่งถังโอเหรนย่อยกุ้งที่เหลือเสร็จ แล้วก่อนที่เขาจะลุกขึ้นจากที่นั่ง และเดินไปที่ประตูพูดขึ้นว่า งั้นเราไปกันเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปหาคู่ต่อสู้ของเจ้า หลังจากนั้นเจ้าสามารถทำข้อสอบให้เสร็จได้ ยังมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ ถังโอหลินพูดขึ้นว่าท่านอาจารย์ลุง ใครเป็นลุงพ่อครัวคนนั้น ถังโอหลินถาม เขาเป็นคนประหลาด ข้าเป็นเพื่อนคนเดียวของเขา ไม่ว่าในกรณีใด ข้าไม่แน่ใจว่าเจ้าจะได้พบกับเขาอีกหรือไม่ แต่ข้าจะบอกเจ้าเรื่องนี้เจิ้นหัวโบกมือให้ถังโอเหรนโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆ โดยเอามือปิดปากบางส่วน เขาไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับโรงเรียนซือไดเคอร์ และเขาไม่ชอบพวกเขา คำพูดที่คลุมเครือของเจิ้นหัวทำให้ถังเหริงงง แต่เขาไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้เขาต้องจดจ่ออยู่กับการทำข้อสอบให้เสร็จ ประตูมิติเปิดออกต่อหน้าพวกเขา ประตูเตือนให้เขานึกถึงผู้ที่อยู่ในหอวิญญาณแห่งหอจิตวิญญาณ เขาไม่เคยคิดว่าสมาคมช่างตีเหล็กจะมีที่แบบนี้ด้วย นี่เจ้ารู้จักที่แบบนี้ด้วยเหรอ เจิ้นหัวสังเกตเห็นแววตาของถังโอเหรน ถังโอเหรนพยักหน้าพูดขึ้นว่าใช่ สำนักงานใหญ่ของหอจิตวิญญาณมีประตูแบบนี้ ใช่ พวกมันคล้ายกัน คล้ายแต่แตกต่างกัน นอกจากโรงเรียนซือไดเคอร์แล้ว ไม่มีสังคมใดอื่นที่สามารถเปรียบเทียบกับทรัพยากรของหอจิตวิญญาณได้ แต่ทว่าสมาคมช่างตีเหล็กของเราก็มีกลอุบายเล็กน้อย และพื้นที่ลับนี้ใช้สำหรับเก็บสมบัติสำคัญและวัตถุลับ เจ้าสามารถเรียกมันว่าคลังสินค้าของเรา เฉพาะสมาชิกระดับสูงของสมาคมเท่านั้นที่สามารถเข้ามาได้ เมื่อเจ้ากลายเป็นช่างตีเหล็กนักบุญแล้ว เจ้าจะสามารถเข้าถึงมันได้เช่นกัน กุญแจคือตราของช่างตีเหล็กนักบุญ ช่างตีเหล็กนักบุญเป็นช่างตีเหล็กอันดับ7ถังเหรนปรารถนาวันที่เขาสามารถเข้าสู่ระนาบแห่งการดำรงอยู่ได้ในที่สุด ท่านอาจารย์ลุง การหลอมวิญญาณยากไหม ถังเหรนถาม เจิ้นหัวยิ้มและส่ายหัวพูดขึ้นว่า มันทั้งยากและไม่ยากในเวลาเดียวกัน เจ้ามีพื้นฐานที่แข็งแกร่งและมีไหวพริบดี แต่เจ้ากำลังขาดพลังวิญญาณ ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ ข้ามีสมบัติมากมายที่สามารถส่งเสริมการฝึกฝนของเจ้า เจ้าอยากไปเส้นทางนั้นไหม ถังเหรินจ้องมาที่เขาด้วยความประหลาดใจพูดขึ้นว่า ท่านอาจารย์ลุง ท่านหมายความว่าอย่างไร เจิ้นหัวหัวเราะคิกคักพูดขึ้นว่า ข้าเห็นในดวงตาของเจ้าว่าเจ้าเข้าใจแล้ว เจ้าไม่รู้สึกเขินอายที่จะทำตามบ้างเหรอ ถังหลินเกาหัวของเขาแสดงรอยยิ้มที่อ่อนโยน แน่นอนว่าเขาต้องการจับสมบัติบางอย่าง ถ้าเจ้าใช้สมบัติเพื่อส่งเสริมการฝึกฝนของเจ้า ข้ารับประกันว่าเจ้าจะกลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์และช่างตีเหล็กขั้นเทพภายใน15 ปี แต่ทว่าข้าต้องเตือนเจ้า รากฐานของเจ้าจะไม่มั่นคง และเจ้าจะไม่ก้าวหน้าในระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ แต่มันยังคงเพียงพอสำหรับเจ้าในความคิดของข้า เกราะต่อสู้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของเจ้าอยู่ดี ตราบใดที่เจ้าได้รับเกราะต่อสู้ระดับ4คำ และกลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ เจ้าจะยืนอยู่ที่จุดสูงสุดของโลก เจิ้นหัวกล่าว ท่านลุง ข้าอยากรู้เรื่องนี้มาโดยตลอด หากเกราะต่อสู้สามารถสร้างราชทินานามพรหมยุทธ์ให้ทรงพลังเท่ากับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด เหตุใด พวกเขาจึงยังคงฝึกฝนเพื่อเป็นอัครพรหมยุทธ์ต่อไป เจิ้นหัวถอนหายใจ พวกเขาไม่เหมือนกันเลยทีเดียว เจ้าจะเข้าใจเมื่อเจ้าไปถึงระดับนั้น แม้ว่าเจ้าจะเปรียบเทียบพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด2คน หรือราชทินานามพรหมยุทธ์2คนที่มีพลังวิญญาณเท่ากัน แต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของผู้ที่เพิ่มความก้าวหน้าของพวกเขา ด้วยการใช้สมบัติและผู้ที่ก้าวหน้าตามปกติจะแตกต่างกัน และที่สำคัญกว่านั้น มีเพียงการพึ่งพากำลังของตนเองเท่านั้น ที่พวกเขาสามารถหวังที่จะขึ้นสู่ความเป็นพระเจ้าได้ ไม่มีใครได้ขึ้นไปในช่วงหมื่นปีที่ผ่านมา แต่ใครล่ะที่ไม่ต้องการขึ้นไปเหมือนผู้ก่อตั้งสำนักถัง ถังซาน หรือผู้ก่อตั้งหอจิตวิญญาณพรหมยุทธ์จิตวิญญาณน้ำแข็งหัวอยู่เฮ้า คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างรอบคอบ ถ้าเจ้าเลือกที่จะยอมรับข้อเสนอของข้า ข้าจะเลี้ยงดูเจ้าให้เป็นช่างตีเหล็กขั้นเทพ เมื่อเจ้าอายุ 30 ปี เจ้าจะเป็นช่างตีเหล็กขั้นเทพที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ และยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลก แต่ทว่าเจ้าจะหันหลังให้กับเส้นทางของการต่อสู้ ละทิ้งความลึกลับของโลก ความเงียบผ่านไปครู่หนึ่งท่านอาจารย์ลุง ถังอูหลินกล่าวในที่สุด ข้าขอเวลาคิดดูก่อนได้ไหม ข้อเสนอของเจิ้นหัวนั้นน่าดึงดูด การฝึกฝนของถังอูหลินไม่ได้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อพูดถึงช่างตีเหล็กเขาได้รับพรสวรรค์จากสวรรค์ ถ้าเขากลายเป็นช่างตีเหล็กขั้นเทพ และราชทินานามพรหมยุทธ์ เขาก็สามารถก้าวไปสู่การเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับ4คำได้อย่างง่ายดายเช่นกัน แต่ทว่าเขาต้องพิจารณาว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือไม่ ด้วยการเลือกอย่างกระทันหันนี้ เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเจิ้นหัวยิ้ม อย่ากังวลกับมันมากเกินไป ข้าก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เมื่อตอนที่ข้าอายุเท่าเจ้าเหมือนกัน เพียงเลือกเส้นทางที่เจ้าคิดว่าดีที่สุดสำหรับเจ้า และแม้ว่าเจ้าจะเลือกฝึกฝนด้วยความพยายามของเจ้าเอง เจ้าก็ยังมีโอกาสที่ดีที่จะเป็นช่างตีเหล็กขั้นเทพ เมื่อพิจารณาทางเลือกของเจ้าอย่างรอบคอบ และเมื่อเจ้าตัดสินใจ เจ้าต้องแน่ใจว่าเจ้าทำอย่างตั้งใจ ที่จะทำจนจบโดยไม่เสียใจ มีสมบัติมากมายในโลกนี้ แต่ไม่มีสิ่งใดที่สามารถเยียวยาความเสียใจได้ ขอบคุณท่านอาจารย์ลุง ทั้งสองก้าวผ่านประตูมิติและเข้าไปในพื้นที่ลับมันยิ่งใหญ่มาก แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากหอวิญญาณ มันเป็นโกดังขนาดมหึมาจริงๆ ประตูจำนวนนับไม่ถ้วนเรียงรายอยู่บริเวณรอบๆ และตั้งอยู่รอบๆนำไปสู่พื้นที่ที่ไม่รู้จัก ด้วยการโบกมือของเขาเจิ้นหัว ได้นำถังโอเหรนไปที่ใจกลางของพื้นที่ เสียงดังเป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของถังโอเหรน เจิ้นหัว วางฝ่ามือบนประตู และเข้าไปด้วยการกดเบาๆข้างใน เป็นห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังกำแพงป้องกันวิญญาณสร้างลานต่อสู้กลางห้องโถงและชายวัย20ของเขารออยู่ตรงกลางชายคนนั้นโค้งคำนับเมื่อเขาเห็นเจิ้นหัวเขาพูดด้วยความเคารพว่าท่านประธานเจิ้นหัวยิ้มเล็กน้อยพูดขึ้นว่าเตรียมที่จะต่อสู้ปู่หลินข้าจะแนะนำเจ้านี่คือหนึ่งในผู้ปกครองของสมาคมของเราเฉียยินหลิงได้โปรดดูแลกันและกัน ทักทายข้าถังอูเหรนแม้ว่าเฉียยินหลิงจะไม่สามารถเรียกได้ว่าหล่อเหลาแต่เขาก็มีรัศมีที่สดชื่นสำหรับเขาและตรวจสอบถังโอเหรนด้วยดวงตาที่อยากรู้อยากเห็นเด็กคนนี้มีภูมิหลังอย่างไรที่ประธานจะแนะนำให้เขาจับคู่กับข้า เจิ้นหัวไม่ได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับถังโอเหรนให้เขาทั้งหมดที่เขาปล่อยให้หลุดปากก็คือเขาได้พบคู่ต่อสู้ที่ดีกับเขาแล้วเฉียยินหลิงไม่เคยคาดหวังว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นแค่เด็ก ข้าเฉียยินหลิงกรุณาชี้แนะข้าด้วยโดยไม่พูดอะไรอีกเฉียยินหลิงถอยห่างออกไปไม่กี่ก้าวเขายื่นมือขวาและชี้ให้ถังโอเหรนเคลื่อนไหว แม้จะอายุยังน้อยถังโอเหรนก็มีประสบการณ์การต่อสู้มากมาย เขาก้าวไปข้างหน้า 2-3 ก้าวเพื่อเผชิญหน้ากับเฉียยินหลิงในท่าต่อสู้วงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วงและสีม่วง2วงผุดขึ้นจากใต้เฉียยินหลิงตามที่ถังโอเหรนร้องขอเจิ้นหัวพบว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าเขาเฉียยินหลิงอายุ 20 ปีในปีนี้และอยู่ในอันดับ 43 ขั้นปรมาจารย์วิญญาณ ขณะที่ถังโอหลินก้าวไปข้างหน้าวงแหวนวิญญาณสีม่วง3วงก็ลอยขึ้นมาเหนือเท้าของเขา เมื่อเห็นทำให้เฉียยินหลิงตกใจเริ่มได้เจิ้นหัวประกาศ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ